สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับสอนอีกแล้วนะคะที่ช่อง Patsorn Channel ก็ก่อนอื่นเลยนะคะสอนขอสวัสดีตอนเช้าก่อนนะคะเพราะว่าที่ซิดนีย์นะคะเป็นเวลา ตีห้าครึ่ง เนาะ สอนเพิ่งตื่นด้วยค่ะ อีกอย่างสอนมาในรูปแบบของพอดแคสต์นะคะวันนี้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการจัดแสงหรือว่าแต่งหน้าทำผมนะคะ episode นี้นะคะสอนอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ปมด้อยและก็บาดแผลในวัยเด็ก มันส่งผลถึงชีวิตในปัจจุบันและก็อนาคตของคุณไม่ว่าจากปัญหาครอบครัวหรือจากสังคมนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับสอนเหมือนกันนะคะก็บอกตรงๆเลยว่ากว่าที่สอนน่ะจะเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นได้นะคะก็ยากมากๆซึ่งวันนี้สอนก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคไอเดียนะคะที่สอน ใช้กับตัวเองนะคะเผื่อจะได้ผลกับเพื่อนๆซึ่งวันนี้จะบอกเลยนะคะว่าสอนมีความสุขมากๆกับชีวิตปัจจุบันณตอนนี้นะคะ ก็ อยากจะให้เพื่อนๆมีความสุขเหมือนกันนะคะสอนก็เลยถึงตั้งใจทำ episode นี้พอดแคสต์นี้ขึ้นมานะคะ บางทีเพื่อนๆอาจจะสงสัยและก็งงกับตัวเองว่าทำไมชีวิตรู้สึกท้อแท้ผิดหวัง และก็ไม่มีความสุขกับปัจจุบันที่เป็นอยู่เลย เหมือนเรากำลังแบกบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ในจิตใจเราตลอดเวลา ซึ่งบางทีเราเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ทำไมเราถึงคิดลบกับตัวเองจังทำไมเราถึงมองโลกในแง่ร้าย แล้วก็ทำไมเราถึงโหยหาความรักจากคนอื่น มากกว่าตัวเอง ทำไมเราถึงโกรธง่าย อารมณ์ร้อน และก็โมโหได้ง่ายจัง ซึ่งสอนเองก็เคยจมอยู่ในจุดนั้นเช่นกันนะคะ และสอนเข้าใจดีค่ะ เราคุยกับใครก็ยาก เพราะคนที่ไม่เคยเจอแบบเรา แบบเดียวกับเรา เขาจะไม่เข้าใจเรา ไม่สามารถเข้าถึงจิตใจลึกๆความรู้สึกที่แท้จริงของเราได้ เหตุการณ์แย่ๆ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนมีผลต่อความรู้สึกของเรามากๆ มันทำให้โลกของเราดูมืดมน หาคำตอบไม่เจอ และเราเองก็ไม่รู้จะต้องแก้ปัญหา อย่างไรดี คือสอนเข้าใจเลยนะคะ มันไม่ง่ายเลยจริงๆ กว่าที่เราจะตั้งสติได้ กว่าจะพาตัวเองออกมาจากจุดนั้นได้ ซึ่งวันนี้สอนมีความสุขมากๆกับปัจจุบัน ต่อให้สอนยังไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ แต่สอนถือว่า ตัวเองได้ชนะใจตัวเองแล้วในหลายๆด้านของชีวิต ซึ่งมันเป็นการชนะใจที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับสอนค่ะ วันนี้สอนเลยอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆไปแก้ปมในอดีต ที่เคยผ่านมา ไม่ว่าจะครอบครัวหรือว่าสังคมรอบข้างนะคะ สิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราทุกข์จนถึงปัจจุบัน ถ้าเราไม่แก้ เราก็ไม่สามารถเอาตัวเองออกมาอยู่กับปัจจุบันได้นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่สอนอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ไปทำก่อนเลย ก็คือ อยากให้ลองหาเวลาอยู่กับตัวเอง นั่งสมาธิ คุยกับตัวเองในอดีต ว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้ ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้น เพราะบางทีความรู้สึกเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นในวัยเด็ก วัยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว และก็สะสมมาจนถึงวันนี้ สอนก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ พาตัวเองในปัจจุบันย้อนกลับไปคิดทบทวนถึงเรื่องราวเหล่านั้น เพื่อที่จะได้ปลดล็อกตัวเองนะคะ ให้อภัยตัวเอง และก็ทุกๆคนในเหตุการณ์วันนั้น ยอมรับความจริง ปลดปล่อยตัวเองค่ะ เพื่อที่จะได้พาตัวเองออกมาจากจุดนั้นให้ได้ เพื่อชีวิตที่มีความสุขในวันนี้ และก็ในอนาคตของคุณนะคะ ข้อที่2นะคะ เรียนรู้ที่จะปล่อยวางในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เรียนรู้ที่จะรักตัวเองจากข้างในจริงๆ พาตัวเองไปทำกิจกรรมดีๆ หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกาย และก็สุขภาพจิตของเรานะคะ ซึ่งสอนจะบอกเลยว่าที่สอนสามารถชนะใจตัวเองได้นะคะ เพราะว่าสอนนะหันไปออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายนะคะ เหมือนเป็นการต่อสู้แค่ตัวเองอะค่ะ มันเป็นการต่อสู้กับจิตใจของเรา ทั้งจากความขี้เกียจ ความไม่มีวินัย ความอดทนนะคะ แล้วก็ความสม่ำเสมอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ สอนได้เรียนรู้จากการที่สอนเริ่มต้นออกกำลังกายนะคะ แล้วก็พอเราเริ่มออกกำลังกายนะคะ เราก็จะเริ่มรักตัวเองจริงๆจากข้างในนะคะ ข้อที่3นะคะ ตั้งเป้าหมายชีวิตให้ชัดเจน ว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหนในอนาคต เราต้องพัฒนาตัวเองอะไรบ้าง ต้องเรียนรู้ด้านไหนเพิ่มเติมบ้าง เพื่อที่จะได้มีชีวิตในแบบที่เราต้องการ คือการตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะทุกคน ถ้าเราไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราอะคืออะไรอะ เหมือนเรากำลังขับรถวนนะคะ มันไม่ได้จอดสักทีอะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนอะ เราไม่รู้ว่าเราจะไปจอดตรงไหนดี คือสอนก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ก่อนน่ะตัวสอนเองก็ไม่รู้นะคะว่าเป้าหมายชีวิตจริงๆอะมันหมายความว่ายังไง จนสอนไปอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ไปเจอบทความหนึ่ง ซึ่งเขาเขียนอธิบายได้เข้าใจง่ายมากๆอะทุกคน เขาเขียนไว้ว่าเป้าหมายเปรียบเสมือนต่างประเทศนะคะ ถ้าเราจะต้องไปต่างประเทศน่ะ เราอยากจะไปประเทศไหน แล้วก็ประเทศที่เราอยากจะไปเนี่ย มันใช้เวลานานไหม มันต้องต่อเครื่องไหม หรือมันต้องนั่งเรือ หรือว่าเราต้องนั่งรถไปนะคะ เราต้องทำวีซ่าไหม หรือเราไปได้เลยนะคะ คือมันทำให้สอนน่ะเข้าใจคำว่าเป้าหมายได้ชัดเจนมากๆนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังจะขอวีซ่า ไปประเทศอะไรนะคะ เราต้องรู้ว่าในประเทศนั้นๆเนี่ยต้องการอะไรบ้าง เราต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องเก่งในเรื่องของภาษาไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งสอนต้องขอบคุณนะคะ บทความสั้นๆน่ะที่ทำให้สอนเข้าใจคำว่าเป้าหมายชีวิตได้ชัดเจนมากๆ แล้วมันทำให้สอนรู้เลยว่า แล้วฉันจะไปที่ไหนล่ะ ชีวิตฉันต้องการอะไรนะคะ ข้อที่3นะคะ ที่สอนอยากจะแนะนำก็คือ พยายามคิดบวกอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด ไม่จมปลักอยู่กับอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันผ่านไปแล้วเนาะ แล้วก็ต้องไม่กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงจนเกินไปนะคะ จนทำให้เราเครียด แล้วก็ไม่มีความสุขกับปัจจุบันเช่นกัน ซึ่งสอนจะบอกเลยนะคะว่า สอนกลายเป็นคนคิดบวกมากๆ เพราะว่าความคิดของเราอะมีผลต่อชีวิตของเรา เมื่อไหร่ที่เราคิดถึงสิ่งไม่ดีนั่นแปลว่าเรากำลังดึงดูดในสิ่งที่ไม่ดีให้เข้ามาในชีวิตของเรา เพราะเราคิดถึงมันน่ะ คือเหมือน คือสอนไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจจะเชื่อในเรื่องของ กฎแห่งแรงดึงดูดหรือเปล่านะคะ แต่สอนเชื่อในเรื่องนี้มากๆ แล้วมันก็ได้ผลจริงๆกับสอนนะคะ เมื่อไหร่ที่เราคิดถึงเรื่องไม่ดี สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ่อยมากๆ แต่เมื่อไหร่ที่เราพยายามคิดในสิ่งที่ดีๆ มันก็จะมีสิ่งเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเราบ่อยเหมือนกัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไปเนาะ ขอให้เป็นเรื่องที่ดี ขอให้เป็นเรื่องที่แบบไม่ทำให้เราทุกข์อะค่ะ เพราะฉะนั้นความคิดของเรามีส่วน มากๆที่จะทำให้ชีวิตเราดีหรือแย่นะคะ ก็ข้อที่4นะคะคือข้อสุดท้ายสิ่งที่ จะช่วยเราได้มากๆก็คือการหาเพื่อนคุยนะคะหาใครก็ได้คนที่เราคุยได้เปิดอกคุยได้ปรึกษาได้นะคะมันไม่จำเป็นว่า เขาจะต้องให้คำตอบเราเสมอไปเนาะอาจจะเป็นแค่แบบว่าเขารับฟังปัญหาของเราอย่างสอนนะสอนก็จะมีเพื่อนคุยนะคะแต่หลักๆก็จะมีแฟนซึ่งสอนจะบอกเลยว่าสอนโชคดีมากๆที่มีแฟนเข้าใจ เป็นที่ปรึกษาให้กับสอนได้เป็นเพื่อนได้นะคะเป็นคุณครูให้สอนได้ คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆทุกคนการที่เราได้คุยได้ระบาย ซึ่งการที่เราได้ระบายปัญหาของเราออกมานะคะมันทำให้สมองและก็จิตใจเราเบาลงนะคะต่อให้ปัญหามันยังอยู่ก็ตามเถอะแต่อย่างน้อยๆเรามีสติ ในการไปแก้ไขปัญหานะคะเพราะฉะนั้นต้องมีเพื่อนคุยนะคะอย่างน้อยๆต้องหาใครสักคนหนึ่งคุยอะค่ะ ต่อให้เขาไม่สามารถแก้ปัญหาให้เราได้นะคะแต่อย่างน้อยๆเขาสามารถรับฟังเราได้นะคะเขาให้กำลังใจเราได้เขาเข้าใจเราอะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะสอนก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆส่วนใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะคะก็สู้ๆนะคะรักตัวเองมากๆนะคะเพราะว่าความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากการที่เรารักตัวเองเป็นก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อเรารักตัวเองเป็นเราก็จะรักคนอื่นเป็นเช่นกันค่ะ